กับนายรณรับรนบ นะฮะเหลืองวิลาวันอายุ ยี่สิบห้า ปีในเวลานั้น เป็นสองนักบินที่ขับเครื่องบินขนาดเล็ก เชสนา หนึ่งเจ็ดสอง พี แบบสี่ที่นั่ง ลำตัวสีขาวสลับเทาของบริษัทบางกอกเอวิเอชั่นเซ็นเตอร์ ออกจากนครราชสีมาในตอนสายของวันที่ เก้า สิงหาคมปี ห้าสิบ มุ่งหน้าสนามบินดอนเมือง แต่ว่าขาดการติดต่อไปตอน สิบโมงสี่สิบนาที นะฮะ ขณะที่ขาดการติดต่อเนี่ยอยู่เหนือน่านฟ้าบนผืนป่าน้ำตก
เจ็ดคด
ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก่อนที่ทั้งคนทั้งเครื่องจะหายไปในป่าเขาใหญ่ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในเวลานั้นสนที่กำลังกันค้นหาอย่างเต็มที่แต่ไม่พบ ครอบครัวของผู้สูญหายทั้งสองท่านตั้งรางวัลสำหรับผู้ที่ค้นหาซากเครื่องบินเป็นเจอด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดโมง ตำรวจโรงพักแก่งคอยรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติบ้านโป่งก้อนเศร้าอำเภอแก่งคอยสระบุรี คุณสมบัติพิมพ์ประสิทธิ์ว่า ไปเดินสำรวจป่าในพื้นที่หมู่สิบตำบลซำผักแพรวอำเภอแก่งคอย ไปพบซากเครื่องบินแตกกระจัดกระจายอยู่กลางป่า มีกลิ่นเหม็นของ อาจจะเป็นศพเนี่ยนะฮะ มีซากชุดนักบิน มีรองเท้าสามข้าง อยู่ในหุบเขา
หุบเขาอดอยากค่ะ
อดอยาก เขาเรียกหุบเขาอดอยากก็ถ่ายรูปเท่าที่ถ่ายได้เอามาให้ตำรวจดู ต่อมาครอบครัวของผู้ที่สูญหายไปทั้งสองท่านเนี่ยน้องไบร์ท
นั่นก็คือคุณวันนีเหลืองวิลาวันค่ะก็คุณแม่ของนักบินระนบเนี่ยนะคะรวมถึงกัปตันประยุทธ์ไทยถนอมก็เป็นคุณพ่อของคุณภาคินเนี่ยค่ะแล้วก็ญาติส่วนหนึ่งเดินทางมาที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบ้านโป่งก้อนเศร้าที่แก่งคอยนะคะแล้วก็ดูรูป หลังจากที่ดูรูปก็ยืนยันว่าเป็นเครื่องบินลำที่หายไปจริงๆก็เชื่อว่านักบินทั้งสองท่านน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะเพราะว่ารองเท้า
อืม
แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ที่ด้านข้างของเครื่องบินทำให้เชื่อได้ว่าเป็นสองท่านนี้แน่นอน ญาติญาติของนักบินระนบเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นของคุณระนบนะคะในส่วนของรองเท้าคุณแม่วันนี้เนี่ยค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ไปญี่ปุ่นมาไปเสี่ยงเซียมซีมาใบหนึ่งแปลความหมายว่าสิ่งที่รอคอยจะพบกับสิ่งที่ต้องการจะสมหวังคุณแม่บอกแล้วก็ได้สมหวังจริงๆที่จะได้พบลูกหลังรอคอยมานานกว่าห้าปีนะคะ
อย่างน้อยครอบครัวก็ต้องตั้งความหวังว่าจะนำร่างออกมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์ป่าไม้ตำรวจโรงพักแก่งคอยและอาสากู้ภัยแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดชุดละแปดคน ออกเดินทางไปยังจุดที่พบซากเครื่องบินซึ่งห่างจากศูนย์ประมาณยี่สิบกิโล เป็นจุดรอยต่อระหว่างแก่งคอยของสระบุรีกับปากช่องของโคราช โดยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของครอบครัวข่าวสามไปยังจุดที่ห่างจากจุดพบซากเครื่องบินประมาณสามกิโล ขณะที่กำลังอีกส่วนหนึ่งใช้รถยนต์ขึ้นไปแล้วเดินเท้าต่อเดินเท้าต่อไปยังจุดที่พบซากเครื่องบินเนี่ยนะฮะ ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงอย่างที่บอก คณะค้นหาใช้เวลาเดินทางประมาณสักหกชั่วโมงจนกระทั่งสี่โมงครึ่งตอนเย็นก็กลับมาที่ศูนย์ โดยที่แจ้งว่าไม่ได้พบนักบินทั้งสองแต่ประการใด พบแต่เพียงทรัพย์สินของนักบินทั้งสองเป็น
ซองใส่ปากกาสามด้ามมี talking dict หนึ่งเครื่องมีกล้องดิจิตอลหนึ่งตัวแล้วก็รองเท้าสามข้างอย่างที่บอกนะคะกล้องดิจิตอลเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดดูภาพข้างในได้
อืม
เนื่องจากว่า memory card เนี่ยเป็นแบบเก่าเจ้าหน้าที่ต้องหาที่อ่านการ์ดมาก่อนนะคะเพื่อที่จะเปิดดูรูปในกล้องต่อไป
อืมนี่นะฮะ ผู้ว่าสระบุรีเดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับญาติของนักบินฝึกหัดทั้งสองแล้วก็หารือร่วมกับทีมค้นหา บทสรุปก็คือเมื่อวานนี้อากาศคงไม่ไม่เอื้ออำนวยต่อที่จะให้เข้าไปค้นหา
ก็ต้องรอให้สภาพอากาศดีกว่านี้ก่อนนะคะถึงจะนำทีมไปค้นหาร่างของนักบินทั้งสองท่านต่อไปค่ะก็จะตรวจสอบในรัศมี หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรของเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ประสานให้ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันค้นหาด้วย
นี่นะฮะ ก็คงเป็นความหวังของญาติญาติฮะ ที่ต้องการจะได้ร่างถ้าถ้ามีเพราะห้าปีแล้ว แล้วก็พบ อะไรต่างๆที่น่าเชื่อว่าเป็นของนักบินฝึกหัดทั้งสองอยู่ในที่เกิดเหตุ ท่านผู้ชมครับมาต่อกันนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาสามทุ่ม นี่หลังจากที่ตำรวจนครบาลเพิ่งจะออกมาตรการคุมเข้มนักเรียนนักเลงนะฮะแต่นี่ไปเกิดเหตุที่สมุทรปราการ
ค่ะ
ตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำว่ามีเด็กนักเรียนถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม เข้าที่กลางหลังมาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล หลังรับแจ้งไปตรวจสอบพบ ผู้บาดเจ็บสมมุติชื่อนายเอก็แล้วกัน อายุแค่สิบห้าปี เป็นนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนเทพศิรินทร์ เป็นฝ่ายถูกอาวุธมีดปลายแหลมซึ่งเป็นมีดพับยาวประมาณสี่นิ้วแทง แล้วก็ปักคาอยู่ที่กลางหลังนะฮะ ปักคาอยู่ที่กลางหลัง แพทย์ต้องนำเข้าห้องฉุกเฉินผ่าตัดเพื่อเอ็กซเรย์ และผ่าตัดเอามีดที่ปักอยู่กลางหลังออก จนกระทั่งล่าสุดในอาการปลอดภัย ภาพน่ากลัวมากเลยนะฮะคือมีดปักอยู่ปักกลางหลังแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนขาสั้นเนี่ยเราเรียกง่ายๆอย่างนั้นเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
สอบสวนเด็กชายเออายุสิบห้าปีให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ เข้าไปเล่นฟุตบอลที่สนามฟุตซอลแห่งหนึ่งอยู่ในตลาดโกลเด้น หลังอาคารสำนักเทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลบางเมือง ระหว่างที่รอจะลงเล่นฟุตซอลอยู่เนี่ยมีกลุ่มนักเรียนคู่อริ จำได้ว่าหนึ่งในนั้นมีนายโน้ต เคยมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อน เดินเข้ามาหาตนพร้อมกับพวกอีกเจ็ดคนแล้วก็ตรงเข้ามารุมทำร้ายตนโดยใช้มีดพับเป็นอาวุธ เด็กชายเอบอกด้วยความตกใจพรรคพวกที่กำลังจะลงเล่นฟุตซอลต่างวิ่งหนี
อืม
ตนเองหนีไม่ทันคนเดียวนะฮะวิ่งไม่ทันถูกนายโน้ตใช้มีดพับปลายแหลมแทง เข้าที่กลางหลัง ใบมีดปักคาอยู่ที่หลังก่อนที่จะพากันวิ่งหลบหนีไป นี่ฮะ ไปฟังเสียงช่วงที่ที่ตำรวจสอบสวนหรือว่าถามไทยดูโอ้โหดูฮะ
ปักอยู่กลางหลัง
เป็นมีดที่มีรอยหยักด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฟังดูฮะ
บอลเหมือนกันเหรอหรือไง
ไม่ครับเขาบอกมาแลกของอะไรก็ไม่รู้
เออเออแล้วมันไงว่ามันมีเรื่องอะไรกันนะ มาถึง
ผมก็ไม่รู้ผมไปผมโดนเลย
ไม่รู้เรื่องเลยแล้วใครเป็นคนทำรู้ไหม
รู้ครับ
ฮะ
รู้
เหรอมันชื่ออะไรยังไง
มันชื่อโน้ต
มาเตะบอลอยู่ด้วยกันน่ะเหรอ
ไม่ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่ามีเรื่องกันเนี่ยแหละค่ะก็เลยรอจังหวะออกมาเล่นฟุตบอลนี่ก็แทงเข้าไปเลยนะคะ
สมุทรปราการฮะเมื่อคืนนี้สามทุ่ม ขณะที่กรุงเทพมหานครผมหมายถึงตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีมานิตวงศ์สมบูรณ์ ซึ่งรับผิดชอบงานป้องกันและปราบปรามออกมาตรการด่วนนะฮะดูแลควบคุมกรณีเด็กนักเรียนทะเลาะวิวาท โดยสั่งการให้ทุกพื้นที่ให้ตำรวจนักเรียนขอให้สำรวจนักเรียน และสถาบันอาชีวะต่างๆที่มีเหตุสุ่มเสี่ยงนักเรียนก่อเหตุวิวาทกันบ่อยครั้ง โดยให้กำลังปฏิบัติการจิตวิทยาที่มีประจำอยู่ในตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า เพิ่มกำลังไปเฝ้าตามจุดเสี่ยงต่างๆซึ่งจะมีเหตุ รวมถึงให้แต่ละสน.เข้าไปคุยกับอาจารย์แต่ละโรงเรียนเพื่อทำประวัตินักเรียนที่สุ่มเสี่ยง โดยที่การค้นอาวุธในสถาบันต่างๆนั้นจะให้ตำรวจท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบเข้าไปดูแล รวมถึงการค้นร้านค้าร้านอาหารบริเวณใกล้เคียงสถาบันที่เสี่ยง ซึ่งมีรายงานว่าเด็ก มักจะเอาอาวุธไปฝากตามร้านพวกนี้ ก็จะให้ตำรวจเข้าไปค้นนะฮะแล้วก็เฝ้าระวัง นี่แปลว่าอะไร แปลว่าตำรวจนครบาลลงมาให้ความสำคัญกับเรื่องนักเรียนตีกันสักที
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ในภาพใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติลงมาให้ความสำคัญกับกรณีของ
เด็กแว้น
เด็กแว้น
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้นักเรียนทะเลาะวิวาท และก็เลยมีการประกาศ สถาบันที่สุ่มเสี่ยง อันนี้เป็นข้อมูลจากตำรวจนครบาลนะฮะ ในท้องที่กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งมีวิทยาลัยเทคนิคดุสิต
ค่ะ
บกนสองประกอบด้วย
โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์หรือช่างกลขสทบ และก็ยังมีวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยวิจิตรศิลป์วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์และวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง
กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีโปลีเทคนิควิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีและวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร
บกนสี่แถวบางกะปิเนี่ย
วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพและวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิค่ะ
กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านี่ละแวกนี้
ระแวกนี้แหละโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมโรงเรียนนนทรีวิทยามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละอโรงเรียนปทุมคงคาและเทคโนโลยีกรุงเทพ
กองบังคับการตำรวจนครบาลหกโอ้โหอันนี้ย่านที่ขึ้นชื่อแล้วเกิน
ใช่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันค่ะแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย
กองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดนะฮะอันนี้ฝั่งธนละ
โรงเรียนไทยอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามวิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรีแล้วก็โรงเรียนโพลีเทคนิคพาณิชย์กรุงเทพ
บกนแปดไม่มีฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีที่สุ่มเสี่ยงนะคะ
โอ้จริงหรือเปล่าแสดงความยินดีจริงๆย่านของท่านปลอดภัยถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะส่วนนครบาลเก้า
ค่ะ <laughs> วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนและวิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านนครค่ะ
บ้านครู นะฮะหมู่บ้านครูใช่ไหม
อ่าบ้านครูขออภัยค่ะ
อยู่บ้านหมู่บ้านครูนะฮะเทคโนโลยีบ้านครู
อืม
อ้าวอันนี้นครบาลเขาบอก
ค่ะ
น้องไบร์ทกับผมไม่ได้บอกเอง
เออทำเป็นประวัติเอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นนครบาลทำแล้วนะฮะสมุทรปราการว่ายังไง
เออ
นนทบุรีก็มีนะ
มีค่ะ
ปทุมธานีก็ใช่ย่อย
ค่ะ
อยุธยาก็ถึงนะเดี๋ยวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราตามกันดูนะครับ ปิดท้ายช่วงแรกอย่าให้หนักจนเกินไปนะ นี่ยังไม่หนักแล้วเนี่ย เอา ไปดูฮะช่วงทอดกฐินเนี่ย
อืม
เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
อืม
ข่าวร้ายก่อนก็ได้
ค่ะ
ตำรวจพิษณุโลกจับกุมแก๊งมิจฉาชีพเรี่ยไรเถื่อน ได้ของกลางอย่างที่เรารู้กันนะฮะมักจะรู้กันแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปจับกุม มีพวกผ้าป่าซองกฐินจำนวนมากนะฮะผู้ต้องหาหกคนในจำนวนนี้พระสองฆราวาสสี่ ตรวจสารเสพติดในร่างกายของหกคน ปรากฏว่าพบฉี่ม่วงสี่คนมีสารเสพติดในจำนวนสี่คนที่ฉี่ม่วงเป็นพระซะหนึ่ง
อืม
สมบูรณ์แบบทีเดียว
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะคะว่ามีพระออกมาเรี่ยไรในตัวเมืองให้ช่วยตรวจสอบหน่อยชุดสืบสวนก็ไปลงพื้นที่ไปตามหาผู้ต้องหานะคะสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาบอกว่าได้รับมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัดป่าสักหรือว่าวัดบึงตะโกนั่นแหละที่อำเภอคีรีมาศสุโขทัยให้มาช่วยเรี่ยไรบอกบุญจะเอาปัจจัยกลับไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
จะจัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าทีนี้ก็มีการตรวจสอบไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาสุโขทัยค่ะปรากฏว่าวัดป่าสักที่ว่านี้เนี่ยเป็นวัดร้าง
ครับ อืม
มีพระจำพรรษาอยู่แค่รูปเดียวเท่านั้นก็เลยอ้าวแสดงว่าต้องเป็นแก๊งมิจฉาชีพแน่นอนคือที่ผ่านมาเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการแอบอ้างออกไปบอกบุญเรี่ยไรในนามของวัดเนี้ยหลายครั้งแล้ว
ครับ อืม
ครั้งนี้ก็อีกแล้วก็ไม่เป็นความจริงด้วยคือเป็นการแอบอ้างนะคะพิมพ์เป็นใบฎีกาแล้วก็มีการเขียนเอาไว้ว่าเนี่ยตั้งกองผ้าป่ามีคณะกรรมการเป็นใครบ้างฝ่ายฆราวาสฝ่ายสงฆ์อืมแล้วก็ออกมาเรียไร
ก็อย่างที่เรารู้กันแหละฮะ มันไม่ได้ยากอะไรในการพิมพ์พวกเนี้ย
ใช่ใช่
มีไม้ผ้าป่าจะเห็นเลยนะฮะ
ค่ะ ก็เข้ามาหลอกลวงประชาชนนะคะพระที่มีส่วนร่วมจับลาสิกขาทั้งหมดเลยนะคะ
นั่นแหละฮะ นี่แหละครับ ก็รับสารภาพนะฮะแก๊งเรี่ยไรหกคนเนี่ย บอกว่าทั้งหมดยอมรับว่าเป็นชาวสุโขทัย ทำอย่างนี้เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อจะซื้อยาบ้ามาเสพร่วมกันกลางคืน นะฮะพอสายๆก็ออกเรี่ยไร
แล้วก็ไปเดินเรี่ยไร
เรี่ยไรได้ครึ่งวันก็มาถูกตำรวจจับเสียก่อน เสพยาบ้า ข่าวดี วัดสองแควที่จังหวัดแพร่ เขามีวิธีไถ่ทอดกฐินกันน่าประทับใจ โดยที่ช่วงก่อนเข้าพรรษาเนี่ยนะฮะ วัดป่าแมดเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสวัดสองแควไม่ใช่วัดป่าแมดวัดสองแควที่ตำบลป่าแมดอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ เขาแจกเป็นกระปุกออมสินรูปสามเณร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านบอกเอา ไปเก็บนะออมบุญออมบุญ
อืม
ออมบุญเอาไว้แล้วพอถึงช่วงออกพรรษาเราออกพรรษามาทอดกฐินกัน
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบกระปุก
คือวัดเนี่ยนำปัจจัยส่วนหนึ่งไปซื้อกระปุกออมสินสองร้อยห้าสิบใบเป็นรูปเณรน้อยนะคะเอามาที่วัดแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
นั่นแหละฮะ น่ารักไหม
น่ารักมากเป็นกุศโลบายนะคะ
แล้วได้เงินเยอะเลย สองร้อยห้าสิบกระปุกเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ
เพราะเรารู้กันนะฮะคือถ้าชาวบ้านรอให้จนกระทั่งออกพรรษาแล้วไปทอดกฐิน บางทีอุ้ย
เงินก้อนใหญ่
นะฮะแต่นี่ค่อยๆออมใส่กระปุกสามเณร
เออ ค่ะ
นะฮะ วางอยู่ที่บ้านกลับบ้านก็ เอาเงินจบ
แล้วก็ใส่กระปุกค่ะ
ใส่ไว้ พอสามเดือนออกมาปุ๊บโอ้โหนี่ฮะ แสดงความยินดีด้วย